ดงเห็ดข้าวตอกนี่อุ้ยนี่โอ้งามงาม
บอกว่าเจอเห็ดถอบแล้วเก็บ
ขาวของจริง
โอ้ใหญ่แน่ๆลูกเนี้ย
เจ้า
ครับ
นิ่งๆแต่ได้นะ
ว้าว
ว้าวหนุ่มของแท้
ณที่แห่งหนึ่งถนนเชียงใหม่เชียงราย สวัสดียามเช้าเจ้าคุณเอี้ยงครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดียามเช้าเราตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อที่จะมา หาเห็ดถอบ
ครับ
กับญาติเจ้าวันนี้จะพาขึ้นดอยไก่ขนาดเลยแล้วก็เปิ้นว่าช่วงนี้เห็ดถอบออกแล้วเจ้า
โอ้โห
ขาวๆเลยแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่จุดที่ธรรมชาติสวยงามมากเนี่ย
ของเหลา ครับ
มีลำธารเนาะ มีต้นไม้เขียวขจีเจ้า
ช่วงนี้ก็ความอุดมสมบูรณ์เนาะช่วงฤดูต้นฝนนะครับนี่
แมน
เสียงน้ำไหลเสียงนกร้องนะ
เรา
ธรรมชาติบำบัด
เคยไปหาฝั่งนี้นานแล้วพี่เบียร์อีกรอบนี้จะไปฝั่งนู่นอีกฝั่งหนึ่งเจ้า
ครับ ครับจัดไปเดี๋ยวรอทีมงานกันเนาะ วันนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่ามาติดตามรับชมกันนะครับ
ค่ะ ที่นี่เป็นชาวปากยอนะพี่เบียร์
ครับ พร้อมไหม
ต้องพร้อมกะถ้าแม่เขายังอายุ70กว่ายังพร้อมเนาะ
ครับ
เขาแค่เบาๆ ค่ะบ้านตำรวจนะ
โอ้บ้านกะเหรี่ยงนะ กากยอ อ่ะเดินลอดสะพานตรงนี้
ทีมงานหลายคนเจ้าไม่ใช่ทีมงาน
ทีมงานวันนี้เยอะเนาะ
เจ้าบ้านเปิดไปซอกกุปี
ครับ
อันนี้พอดีเป็นญาติกันเนี่ยเจ้า
อ๋อ
เพราะว่าแต่ละดอยเนี่ย
โอ้
ว้ายมานี่
อะไรเนี่ย เดี๋ยวใจะเย็น
แต่ละดอยเนี่ยก็จะเป็นของหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้เนาะ
ครับ
พอดีว่าเป็น ญาติเต้กันเนี่ยเจ้าแล้วก็มากับแม่กับอุ้ยเนาะ
ครับธรรมชาติช่วงหน้าฝนนี่ดีมากนะครับ
มีคนมาไปแล้ว
ทีมงานไปกันหลายคน
เจอละ
เจอห้าง
นี่จ้ะ
พักใจ
เอา
หมาล่าเนื้อแล้วเปล่านะ
เริ่มต้นมากับฉันละมีอุปกรณ์ก็คืองวง
ครับ งองนี่คือขาดไม่ได้นะครับ
ไว้ขูด มาถึงไหนเจ้ะ
ยังไม่ทันถึงไหนทำไมเหนื่อยแล้วล่ะ
โอ้ตรงนี้เป็นสวนกาแฟนะเจ้านี่
ครับ
ฮะ
สวนกาแฟชาวบ้าน ครับ โอ้เริ่มชันแล้วไปต่ออย่าหยุดยั้ง
โอ้ตอนนี้มันปลูกกาแฟเนาะ ว้า มาลุ้นกันเจ้า ฤดูเห็ดถอบ
ครับ อ่ะใช้กลิ่นมะนาว
คน ความเชื่อโบราณโบราณ
ครับ
พวกมะนาวคนแก่น
พกมะนาวนี่คือกันอะไรครับ
แมง
กันแมงใช่ไหม
สัตว์ร้าย ว้า ท่านมีชมพู่ตึกไอ้อย่างบอกไฟ
มะไฟก็มี
โอ้
โอ้สวนอุดมสมบูรณ์นะน่ะ
มีทุกอย่าง เห็ดถอบยังไม่ได้เตื้อ
โอ้โห
ล้ำกว่าเหรอ
มะไฟมะไฟอ่ะ
โอ้งามขนาดป่ะฮะ
พอได้มะไฟละ ครับ
เนี่ย ไฟสองสี
ครับ เป็นไงบ้าง
หวาน
<laughs> หวานตาลิว
หวาน
ส่วนชาวบ้านนะครับ
ฟัง สวยเนาะ
ต้องเดินลัดเลาะ สวนก่อน แล้วก็จะพาไปหาขุมทรัพย์
ชมบรรยากาศ ขุมทรัพย์ในดิน
นักรบนักรบ
โอ้แปลงพักเปิ่นแปลงพัก
เออ
เลมอน โอ้มีห้างสวยๆด้วย
นู่น
ผ่านไปครึ่งสวนต้องไปอีกสองสวนเจ้า
ครับ เมื่อกี้ชาวบ้านบอกมาเนาะ
ใจเย็นๆคุณลุงบอก คุณลุงเจ้าของทิ้ง
บอกว่าต้องผ่านสวนไปก่อนถึงจะเป็นดงเห็ด
โอ้ธรรมชาติขนาดเลย
ก็จะเก็บฟืน ไว้ทำเชื้อเพลิงเนาะ พักกันตรงนี้ใช่ไหม ครับ
จุดน่ากลัวคือเราต้องผ่านม่อนดอยตรงนี้ก่อนเจ้า
อ๋อ
ดอยสูงๆนี่ นี่
<laughs> ต้องผ่านม่อนนี้ไปก่อน
เห็นสวยๆแบบนี้ ต้องมีแรง
ครับ
ไปลุยก่อยไปพักไป
ครับ
ต้องฝั่ง และต้องฝั่ง โดดเลาะดอยไปทำสบายมากอ่ะ
ผู้อาวุโสของเราอายุเยอะสุด77นะครับ เดินไปนู่นละ ส่วนยายพร
76
แม่คนนี้ยังเท่าไหร่ 76อ่ะพ่ออุ้ยคนนั้น74
76 70อัพอู้ที่ดูวิวข้างหลัง
ครับ
หันไป นู่ลายดอยนู่น
โอ้วิวสวยวิวสวย นี่ เขาบอกว่าชันมากนะครับดู <laughs> ต้องค่อยเดินขึ้นมานะครับหลายคนเลยวันนี้
อาหารสักนิด
อ่ะหลักการให้เดินก้มหน้านะ <laughs> จะได้ไม่เหนื่อย อ้าวทำไมพักยกบ่อยล่ะ
ทีมงาน ขาอ่อนแล้วนี่
ครับ โอ้
บ้านบนดอยคุณ
เดินขึ้นดอย เดินขึ้นดอยเหนื่อย ใกล้ละใกล้ละ ไป โอ้ โอเค
ใกล้ละ
อ้าว
พักไปเดินไป
ทำไมพักเป็นระยะระยะแบบนี้ล่ะ
ดอยนี่ใช้เล่น
ยังไม่มีวี่แวว นะครับ มาแล้วมาแล้ว
เร็ว
โอ้
ได้ก็เบียร์
แป๊บนึง
ได้กะ เอากะเอาออก ฮะ
นะครับอ๋อโหเยอะเลย เห็ดข้าวตอก
เอาไปได้ก็ไหนแล้วกะเดี๋ยวกะเอาไป
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวถ้าคนเข้าวิ่งมาให้มันลงมา สูบนี่หรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้กินได้กะค่ะกินได้กะนี่ข้าวตอกอ่ะ
โอ้
อันน้อยๆนั่นนะ ฮะอันใหญ่ไม่ใหญ่เบียร์อันใหญ่ไม่ใหญ่ใจ
ใช่หมดเลย อันใหญ่ไม่ใช่นะอันเล็กๆเห็ดข้าวตอกนะครับ อ๋อเจอแล้ว โอ้โห ยังไม่เจอเห็ดถอบนะครับ <laughs> เจอเห็ดชนิดอื่นก่อน นี่
โอ้งามงาม
ว้าว
ไม่ที่เฮ็ดทองเนี่ยเอาให้กันเด้อ โอ้โลไป
โอ้ระวังนะครับ <laughs> โอ้เยอะเลยอะ เดี๋ยวค่อย
ขาวเลยนี่ไปเที่ยวหันนี่
ขากลับเนาะ
นี่ ดงเห็ดข้าวตอกนี่ปืนนี่
ครับ
แม่เป็นนะ
โอ้เยอะเยอะ มาดูใกล้ดู เยอะครับเยอะ อ่ะชาวบ้านส่งสัญญาณ บอกว่าเจอเห็ดถอบแล้วไปดูผลงาน มาแล้วมาแล้ว
ใครจะเป็นพรีเซนเตอร์มาอุ้ยมา
<laughs> นี่นะครับ
นี่รอเนี่ย
โอ้
นี่ตัวปูนตัว
โอ้
อุ้ยบอกอุ้ยมาทำนี่บอก
นะครับ
เราไม่ขานะ
โอ้เจอแล้วนี่
นี่แถมอันนี้ก็แม่นนี่
ห้ามหอบก่ะ
ครับ เจอแล้วเจอแล้วนี่
แต่ก็หอบคน
ครับเลยครับ ครับเอาเลย อ่ะ
เก็บเลยเนาะ
ครับเอาเลยครับ ว้าว
นี่ตัวเนี่ย
เก็บใส่นี่
ครับ
เอา
เก็บก่อนเก็บก่อนเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ นี่ครับ มาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่
โอ้ขุมทรัพย์เนาะ
ครับ
ขอดูนะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาเพศเราอุ้ยมาเพศเราเนี่ยมาเพศตัวเนี่ย
ครับครับ เริ่มละเริ่มเจอละ
เจอแล้ว
เก็บกันเรื่อยๆ
อุ้ยพอน้ำหมันไป
คนนี้รั้งท้ายละ
สวยแล้วเจ้านะ สวยใส่เฮีย
<laughs> นู่น พี่พรได้ไหม
อุ้ยเอาหมดเลยกะอุ้ยทำมาบุกหมดเหรอฮะอุ้ยทำเอาบอกหมดว่ะไหน
เจอแล้วเจอแล้ว
หัว นี่ ฮะอุ้ยเอาบ่หมดไหนนั่นน่ะ
กลางวันนี้เดียว
อันรุ่นนี้ฮะ
ไปคุณเลี้ยงไป
อุ้ย
ช่วยผลงานหน่อย
นี่เหรอ นะ
ฮัลโหลเขินแล้ววะ
สวยนะ
เย็นเดียว
แต่ไม่ผมไม่ใช่
เจอแล้วเจอแล้ว
มาเดี๋ยวที่มาดู
ไปทางไก่
เห็ดถอบนี่ไปอุ้ยเก็บนะ
ครับ นี่
ฮะอุ้ยเก็บก่อน มันกับเพื่อนกินใบไม้อยู่
นี่แหละวิธีการหาเห็ดก็ ขูดขูด
น้อยอยู่
เอาใบไม้ออก เกลี่ยหน้าดิน
อันนี้เชื่อมอันนี้นี่เบียร์
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ได้ละ
อ้าว2 เมตร2 เมตร
เอาปืนใบไม้เฮ้ย
3 เมตร 3 เมตร
โอ้ ไปเลี้ยงเก็บ
ออกไปเลยอ่ะ
ขาวของจริง ถ้าได้นะมีแต่เนี่ยเจ้าต้องไปไกล
ครับ
นี่
เจอแล้ว
หน้าพ่อทำนี้แล้ว
หายเหนื่อยเนาะ
ได้แล้วจ้ะหายเหนื่อย
ไป
นี่เจื้อเขาจะเป็นอีเบีย เป็นเส้นๆนี่นี่น้อยอยู่
ไหน
เป็นใยเป็นเจื้อ
เชื้อเขาจะเล็กๆแบบนี้นะครับ สวยนะดอกเนี่ย
กินได้
นี่
นี่ เจอแล้ว
เออเนี่ยทางพูดทางคนนี่ฮะนี่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเคลียร์ให้
โอ้กว่าจะเจอเม็ดสองเม็ดเนาะนู่นๆเจอนู่นนะ
โอ้นี่เห็น เนี่ย
ครับ
เออมันอยู่ปื้นใบไม้เนอะ
ครับเอาเลยครับ
เก็บเลยเนาะ
ครับเอาเลยครับ นี่ได้แล้วได้แล้วโอ้
เอออีกละโดมอ
ใหญ่แล้วเนาะ
นี่แกนใหญ่
โอ้ใหญ่แน่ๆลูกเนี้ย
เจ้า
ครับ
ใหญ่
นะ
มันอยู่ปื้น
ครับไม่ธรรมดา
โอ้นี่แฮะ โอ้นี่แฮะ
เพิ่แป๊บเดียวได้กำมือเนี่ย
นี่ อยู่ใต้นี่เฮ้ย ใต้โตใต้เนี่ย
ครับ ว้าว นี่อะไรนะ อันนี้ยังมีส่วนร่วม <laughs> ไปละ โอ้เยอะนะเนี่ยแป๊บเดียว <laughs> ครับ
นี่เห็นไหมเนี่ยตีเนี่ยตีห้อยำเนี่ย
ครับ
มันพุออกมาเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อะไรครับ อ่ะ
ใส่สวยก่อน
ค่อยๆเกลี่ยอ่ะ
นี่นี่
เขายังร่วมด้วยช่วยกันเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่นี่นี่
โอ
ว้าว
นี่เหร้อนี่เหรออ๋อ
เจออีกแล้ว
เม็ดอมนุ่มนุ่มนุ่ม
เออหนุ่มมาน่ะเลยนี่นะ
เมื่อกี้ได้10 เม็ดจ้าเจ้า
อ่ะแป๊บนึงนะ
เขาจะแบ่งโซนกับคนฟัง
ครับ อ่ะ
นะ
ว้าว
นี่โอ้โหมาเรื่อยๆ
โอ้แตก
เยอะนะเนี่ย <laughs> แป๊บเดียว
แตก
โอ้เราเจอ
ฮะ เนี่ย เนี่ย
ถ้าเจอก็จะอยู่ติดๆกันเนี่ยเจ้า
เนี่ยเจ้าเนี่ยนะ นี่นี่
โอ้นั่นเม็ด
เดี๋ยวละคออยู่ไอ้เตี้ย
5-6 เม็ดเจ้านี่
เออมันอยู่เป็นมูลเอะ
ถ้าอยู่เป็นมูล
แม่น
ฟังเท่แฮม นี่ เก็บเลยเจ้าเม็ดอย่าใบใหญ่แต่เตือแน่
แม่น
นี โอ้นี่เม็ดใหญ่อยู่นี่เจ้า2 เม็ด
เออเนี่ยหมูแน่น้อยอยู่เนี่ย
น้อยๆก็มาแหมล้อมก็ได้อยู่
เจ้าได้อยู่
โอ้ปืนแหมมัน
ได้น้อยอยู่
น้อยอยู่
เออ นี่เห็นเม่นเนี่ย
ไหนเจ้า
อ๋อ
หนุ่ม1,000,000%ล้างนี่แม่นเจ้า นี่มันจะเขินดินอีจ้าฝนตก ผู้ดงเห็ดถอบ
นี่นะ
ว้าว
ถ่าย
ขาวๆเลยค่ะนี่2 เม็ด 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ นี่รู้
ว้าว
นี่รู้ มันกำลังออกกับบ่เสียดายมันคนนี้
เจ้าเป็นหยัง
เนี่ยเจ๊พูดถึงนะ
ใหญ่แหมวันเนาะ
ตาเนาะ
ว้าว10 เมตรไปเทพ
แหมวันนี่ก็บ่ตาเนาะ
เก็บเลยเดี๋ยวจะมีคนเก็บ
ขอเก็บ แม่น
น่าใหญ่เจ้า
เนี่ยใหญ่อยู่เนาะ ไอ้เลมอน
เลมอนนี่เจ้า <laughs> ว้าวเก็บเรื่อยๆเจ้า
เลมอนกับไอ้ เก็บเลยเนาะไอ้จิ๋ว
ว้าวพี่การโชว์ในมือกันเนอะเดียวอ่ะโอ
เจ้า
้
เดี๋ยวพอก่อน
พี่การนี่สุดยอดนะเนี่ย นิ่งๆแต่ได้นะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเค นี่เอา
อู้ ได้ละเจ้า 200 บาทแมงเจอแมง
เจ้า ลูกบอลพระอินทร์
พระอินทร์ <laughs> ลูกบอลพระอินทร์ว่ะ
ลูกบอลพระอินทร์
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ตีนเหรอ ฮะ
โอ
ตีน้ ก็ได้
ได้นะ ได้เม็ดเดียวแต่ได้นะ <laughs> นี่เจ้าขาวๆแบบนี้เลย เขินบนดิน
ถ้ามันฝืนแล้วลองโซ่พอทั้งปืนเกี่ยวมีอยู่สักแกนสองแกน
นี่ เก็บไปเรื่อยๆเจ้าพี่การตาดี
เผลอแป๊บเดียวเนาะ <laughs> เนี่ยถ้าได้เจอก็จะเจอเรื่อยๆเนาะ
เจ้า อันนี้ให้เต็มที่
เอาผ่าน
มันต้อง
โอ
มือได้อะ
้
มันอยู่เนี่ยมันออกมาเป็นเม็ดเม็ดเนี่ย
ครับ
นี่มันกำลังออก
หนูขาวๆเลยเนี่ย
แต่ฟัง นี้เม็ดใหญ่อยู่เนาะ
ครับ
นี่แต่ดอก
เยอะนะเนี่ย
อดีสุด
โอ้โห
มาเทียบ
เจออีกแล้ว
2 เม็ดค่ะ
2 เม็ด
2 เม็ดก็มีความหมายณเวลานี้
ใช่
2 เม็ดจะขึ้นดอยไปได้เลย ได้อยู่ ต้นเท่าอะ
นี่เจือมาน้อยอยู่
มีไหม
นี่ เล็กๆอยู่อ่ะเนี่ย
เขาเพิ่งออกนะเป็นเชื้อเนาะ
นี่
เนี่ย
ไงเจือน้อยๆขาวๆเนี่ย
เพิ่งเริ่มเดี๋ยวคืนนี้ก็ได้โตแล้วเนาะ
ถึง2 วัน
อ่ะเจออีกแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดเล็ก
เล็กๆเล็กๆนู่น
เพิ่งเริ่ม
การเก็บเลยอ่ะ2 เม็ด
อ่ะเจออีกแล้ว
เม็ดมันใหญ่เตือมันกำลังเนาะฝุ่นมันกำลัง
ครับ
ฝน
เริ่ม
ฝนมันกำลังมา
ไม่ได้ ก็ถือว่าได้เห็นเม็ดละ
ค่ะ
ครับ ทำไปเล่นไปนะเนี่ยโอ้โหดู
ลอยละ
ครับ อ่ะเจอแล้วโอ้
โอ้ซุ่มอยู่ตรงนี้
มาดูนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เม็ดมัน เม็ดมันไม่ใหญ่แต่
เล็กน้อยเล็ก
เนี่ย
ครับ
น้อยแหละ
นะครับเจอลูกใหญ่
จะลูกใหญ่นะ
นะครับ เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่โอ้
ใหญ่ก็
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้
เป็นไงนะเป็นไงนะ ครับแล้วครับ
ใหญ่จริงโอ้ตก
ตกแล้ว
เอ๊ะกำลังดี
นี่หนุ่มอยู่เลยเนี่ย
ถือว่าหนุ่มอยู่
ค่ะ อันนี้ขาวแน่นอนเนาะ
ขาว
100%
ครับโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
มันกำลังออกหาเป็นน้อยๆอะไรแล้วมันไม่ใหญ่อะ
ครับผมครับโอ้
นิ่งๆแต่ได้นะ
ใช่ โอ้กว่าจะได้นี่ไม่ธรรมดา
ก่อนที่มัน เขาหันแล้วเขาเคาะมันก็ออกติ๊กๆอ่ะ เจออะไรจ๊ะฉันเจอพระอินทร์ด้วย
ไหน
หายไปละ
อ้าว เห็ดก็เลยน้อยกว่าเพื่อนเติมพลังเฉย
โชว์ผลงานก่อน
ไหน
<laughs> ไปเดี๋ยวไปรุ่นกันต่อเจ้า ได้หน้ากับการคนละสวยสองสวย
ครับ อ้าวเจออะไร
แมงพระอินทร์
แมงพระอินทร์
มันก็
ใช่แล้ว กันนะนี่ก้อนเขาจะแบบกลม
ถ้าเจอคนมันจะโฮดตัว
ๆใสๆปล่อยเขาตามธรรมชาติ
เออไปละหนึ่งตัวตัว
กิ่งละ อยู่ข้างบนนู่นนะ อ่ะซูมดู โอ้โห
บนพูดเขาขึ้นไปละ
ครับ
ป้าคนเท่าเอาแก้คนเท่าไปได้นะเบียร์
ครับ เป็นไงมั่ง ใช้ได้
มันจะอี้เลยนะเจ้ายังมาถึงใกล้ละพี่ทิพย์
ครับ
ในพรยืนบนยอดดอยละ กว่าเราจะขึ้นมานะคะแบบนี้เลย
ใช่ อ่ะสมทบ ดูผลงานแต่ละคน
โอ้ยทำ อ่ะ
ดูผู้อาวุโสสุดในวันนี้โอ้โหนี่
อันนี้หอม
อ๋อไม่ใช่นะ
อ่ะ มารวมกันโอ้โห
โอ้ดักแบบหน่อย
ครับ
แล้วมันเขินถ้ามันออกถึงได้มันจะน้อยอะเนาะ
มันมาเขินเตือหมอเดียวรอเธอบนนี่วะ
ครับ
ผมทราบ
เดี๋ยวลุ้นอีกทีเนาะไม่พรแข็งแรงข้างบนนู่น อยู่กับน้องหมานะ
ได้กี่เม็ดแม่ได้กี่เม็ด 10 เมตรโอ้โห
10 เมตร นี่แม่พรแม่ครัวคุณนุเอียง อยู่กับน้องหมา ครับ ได้กินแล้ว
คุณอัน ปากกินให้ก้า
กินกินกินที่เท้าที่เท้าเนอะ
จิ๋ว นี่
<laughs> ครับ จิ๋วกับอะไรเนี่ย
หมานี่ปกิน ไอตัวน้อยกินหมด
จิ๋วกับน้ำตาลครับ
มา อ่ะ
อะไร
ตัวปกินน่ะว้าย
<laughs>
นะ ขึ้นมาได้จะได้จ้า
เมียง ขึ้นมากันได้ไงเนี่ย สูงเนาะ โอ้โห
โอ้ใครอยู่หลุมคนลงไปแล้วฮะคนอ่ะ โอ้เราต้องลงตรงเท่อ้อมสวน
ครับ
ขอหาอีกสักหน่อยคนเท่ามาแล้วใจ
คนเฒ่าว่าอยากจะหายหน่อยนึง ก็ ลองมาลุ้นกันต่อนะครับนู่นคนเฒ่าแข็งแรงมาก
แต่
อ่ะ
นี่รู้
เหมือนส่งสัญญาณเจออีกแล้วนะ โอ้นี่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  เจอแล้วเจอแล้ว แต่ไม่ได้เป็นดงเนาะมันเป็นเม็ด2 เม็ดเนาะ ครับ ไปเลยครับเก็บไปครับ
เริ่มอันนี้อยู่
ครับ
ขาวขาว
ไหนครับ
ขาวขาว
โอ้ รุ่นนี้ใหญ่ พอได้พอได้ ว้าว
ปีการน่ะ
นู่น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 
เนี่ยถ้าฝ
ว้าว
นน้อยๆมันหาน้อยอยู่บ่
<laughs> เจอแล้วเจอแล้ว
ถ้าฝนตกนะ
การปอกกัน
ครับ รวมกัน
ครัวกินไปกินบ้าน
<laughs> เนี่ยมื้อกลางวันของเรา
แม่เริ่มเห็นแล้วจ้าว่าเรามาดงมันละ
<laughs> ใช่
ท่าน
นู่นนู่นนู่น
ดงเห็ด อู้นี่เขินแล้วแม่ ด
โอู้ เจอแล้วเจอแล้ว ทำเป็นเล่นไปเนี่ยใหญ่ละ นี่
แม่ยังหัน
เจ้า
ครับ
มาใส่ไปป่วยด้วยกันนะเจ้ามา มันร้อนทำกิน
ผมยังนี้หมานดอกกระเจียวเหลือเกิน
ตรงนี้ออกเปิดเอาไปขายกันนะเนี่ยเอาไปปลูกเอาไปขายกิน
กินก็ได้ปลูกก็สวยเนาะ
คล้ายๆคาอ่อน
พระอินทร์นี่ละ ไปแล้วฮะ
นี่อย่างตัวเนี้ย ติ้งนิ่ง
<laughs> หมดละ
อำพรางใส่ก้อนหินเลย เยอะเนาะ
เจอนี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่า ใหญ่ขนาดนี้
โอ้
กระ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 งามงาม
สวยเนาะเดินมาสักพักหนึ่งครับก็ ถึงจุดสูงสุดของดอยแล้ว พักยกกันก่อน
มาได้พอมาห่อขนม
<laughs> พักยกกินข้าวกินน้ำ แล้วก็จะเดินลงดอยกัน นะครับ ไปทำพักก่อนเนาะ
ค่ะทำเนี่ย
<laughs> ครับ โอ้โห
ได้แบบเนี้ย
พักยก นี่จุดสูงสุดบนดอย
ของกินไม่ใช่แม่นี่เอ้า
ครับ <laughs> อ๋อส่วนใหญ่เป็นเชื้ออยู่ครับ สัก2 วันเนาะ
ประมาณนั้นถ้าฝนตกนะเนาะถ้าฝนตกเนี่ย
ครับ
มันก็จะใหญ่โวยหน่อยมันจะคืนนะบอ
ครับ ช่วงนี้เป็นเชื้ออยู่ โอ้ ตั๊กแตนกิ่งไม้หรือเปล่าเนี่ย ว้าว ยาวเลยครับ กลมกลืนกับธรรมชาติ นะ ว้าว นี่จ้า ชื่อมันแกงมันแกง โอ้สีสวยเลย ธรรมชาติ ขึ้นดอยลงดอย ขึ้นกันมาได้ยังไงเนาะ โอ้โห
ขึ้นมา
ครับ
ได้ยังไง
<laughs>
สรุปผลงานไหมฮะมารวมกันนี่
ครับ เดี๋ยวน้องหมาไปเฮ้ยไป
ว้
โอ
เลมอนเลมอนมานี่
าวโอ้แกนหน่อย
้ โหได้อยู่ได้อยู่ครับ
มานี่เลมอนมานี่มอนมานี่มอนมานี่ มอนมานี่
ก็โอเคนะได้หนึ่งมื้อเนาะ เดี๋ยวยังมีคนอื่นมาสมทบเนาะ
แมน
ครับ โอ้โห
ได้อยู่นะจ๊ะครึ่งลิตร
พอได้พอได้
เดี๋ยวของอุ้ยของแฮมจะสมทบกันเนาะ
ครับ เขาดูของลุงหน่อย
ลุงของคุณลุงนี่เขาซื้อให้เนอะ
<laughs>
ในสวยนี่นะเขาซื้อให้เนอะ
เนี่ยค่ะอุ้ยเต็งเสีย
ว้า
โอ้พอได้พอได้โอเคเลย
ว หนักหนักหนัก หนักสุดละในวันนี้
อุ้ยเต็งเอาลูกมาไหว้บ้านนั่นจ้ะ
โอ้หมดขึ้นนะเบียร์
โอ้
นั่ง
คุณลุงได้เยอะสุดในวันนี้ครับนี่ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวกันเนอะเดี๋ยวกันเนอะ
ยกนิ้วให้
ว้าวหนุ่มของแท้
เออเนี่ย
ครับ
ขออุ้ยเบาขนาดนั้นนะฮะ
<laughs> นี่
ไหว้ว่าอุ้ยเนี่ย
สวยๆเลย ว้าวขอซื้อต่อแล้วกันเนาะ
เจ้าอุ้ยเอา
เจ้า
จกอันน่ะดอกนี่เหรอ
เท่าไหร่ดี
ลอยกันนะลอยเลยกันนี่อุ้ย อันนี้ตามใจจะฮื้อ
ครับ